สวัสดีค่ะ มาลงแนวทางลาวพัฒนาเนาะ งวดที่แล้วหลุดเด้อค่ะ วันนี้ตามต่อ ลุ้นต่อเนาะ อันนี้ก็คือชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นหรือว่าตัวเด่นนะคะ มีตัวนี้สี่ชุดเด้อค่ะ ชุดเด่น นี่ก็คือตัวรอง มีแค่สองชุดเด้อค่ะ อันนี้ก็คือชุดสามตัว มื้อนี้ให้วิ่งที่ 1 กับ 5 เด้อค่ะ ฟันที่ 1 ผู้ใดมักตัวใด สะดวกตัวใดก็เลือกเอาตัวนั้นเด้อค่ะ ผู้ใดมักวิ่ง 5 ก็วิ่ง 5 เนาะ ผู้ใดมักวิ่ง 1 ก็วิ่ง 1 เนาะ ผู้ใดสะดวกก็วิ่งทั้งสองตัวเลยเด้อค่ะ งวดที่แล้วหลุดเด้อค่ะ ตามต่อมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดก็มักกะจัดเนาะ คันขัดกะผ่านเด้อค่ะ ลงเพื่อเป็นแนวทางเนาะ เผื่อมีคนอยากตามอยากลุ้นต่อเนาะ พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี หมานๆ ปังๆ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ